กราบสวัสดีคนรักการปลูกผักทุกๆท่านครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ครูดอยจะพามา อัปเดต ผักในแปลงผักนะครับ ในโรงเรียนบ้านแม่ประเหนือนะครับผม พร้อมกับชมบรรยากาศนะครับก็ ในยามเย็นนี้เราจะมาทำแปลงผักกันนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับเราจะมาอัปเดต กะหล่ำปลีกันเลยครับผมอ่านะฮะ อันนี้กะหล่ำปลีครูดอยนี่ห่อหัวบ้างไม่หัวห่อหัวบ้างนะครับเนาะ บางต้นก็โดน แมลงเจาะโอ้ยตัวนี้เริ่มแน่นแล้วครับ โดนแมงเจาะไปเนี่ยเกือบหมดแล้วครับเนี่ยเห็นไหมฮะจะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ก็ เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้คือปลอดสารของจริงครับผม ปลอดสารหวานฉ่ำบายครูดอยของจริงเลยครับตามสโลแกนนะครับผมเนาะ นี่ก็จะเป็นกะหล่ำปลีนะครับ พามาชม ตรงนี้ก็เป็นจะเป็นกะหล่ำปลีเหมือนกันครับแต่ไม่สวยละตัวนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องจัดการละต้องเอาออกละนะครับ กะหล่ำดอกครับนี่นะฮะนี่ก็เป็นกะหล่ำดอก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ผักสลัดครับ มาดูอันที่หนึ่งเลยต้นที่หนึ่งเลยไอชนิดที่หนึ่งก็เป็น กรีนโครอลนะครับหรือเราเรียกมันว่าผักกาดหอมนะครับ ตัวที่สองครับมา มาชมกันเลย ตัวนี้เราเรียกมันว่า butterhead ครับนะฮะ butterhead หรือว่าสลัดกุหลาบครับผมเดี๋ยวมันจะคล้ายๆกับกุหลาบนะครับเนาะเดี๋ยวจะห่อขึ้นมา ใบมันจะ แบบว่าห่อเหมือนกุหลาบนะครับเนาะ มาดูอีกหนึ่งอันครับ มาดูอีกหนึ่งอย่างครับตัวนี้ก็จะเป็นฟินเล่นะครับผมเนื้อดุนแมงดุนแมลงเจาะเห็นไหมครับเนื้อมันเป็นผักปลอดสาร สาเหตุที่แมลงเจาะเพราะว่าดิน เกิดจากดินนะครับเนาะ เวลาเรารดน้ำเนี่ย เทคนิคก็คือถ้าเราไม่ใส่หญ้าฟางหรือว่าเราไม่ได้ใส่ ปุ๋ยขี้วัวนะครับไม่ได้ใส่ไอ้มูลวัวเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แหละครับมันจะมีดินมาเกาะตามใบรอบโดนแมลงเจาะนะครับต้องรอให้มันโตๆซึ่งผัก พวกเนี้ยถ้ามันรอดเนี่ยมันคือมันเป็นผักที่แข็งแรงมากๆอุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิตามินนะครับผม นี่คือฟินเล่นะครับผม ถัดไปครับถัดไป ตัวนี้น่าจะเป็น อ่า ผักกาดหอมอิตาลีครับหรือว่าผักกาดหอมจีนนะครับเนาะ มันจะต้นมันจะใหญ่มากเลยนะครับมันก็จะห่อนะครับ เห็นตามเพจใน Facebook นะครับเนาะเขาบอกว่าปลูกไม่ยากเลยนะครับคุณก็ลองซื้อมาลองสั่งมานะครับปรากฏว่าก็เริ่มโตแล้วครับเนาะรอดูอีกทีว่าจะห่อแค่ไหนนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักกาดแก้วครับผม ผักกาดแก้วหรือเราเรียกว่าไอเบิร์กครับอ่านะครับมันจะคล้ายๆกับฟินเลย์ฟินเลย์นี่จะเป็นฟินเลย์ชื่อของเขาคือฟินเลย์ไอเบิร์กแต่ตัวนี้จะเป็นไอเบิร์กเฉยๆนะครับตัวนี้นะครับเนาะนะฮะ ไอเบิร์กนะครับผักกาดแก้วผักกาดเขียวเขียวห่อหัวนะครับเนาะ กลับมาดูฝั่งนี้ครับนี่ ไอตัวนี้จะเรียกว่าผักคอสครับ green cos นะครับเนาะมันจะมีสีแดงกับสีเขียวนะครับถ้าเป็นสีแดงเราเรียกว่า red cos นะครับตัวนี้เป็น green cos มันจะมี baby cos อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับมันคล้ายกันมากเลยนะครับเนาะ เดี๋ยว เราดูถ้ามันตอนมันโตอีกทีหนึ่งนะครับนี่เริ่มใกล้จะโตแล้วครับอีกประมาณสัก สิบห้าวันนี้น่าจะเก็บกินได้แล้วครับเนาะ ก็ มีอะไรอีกเนี่ย นี่มาดูผักกาดไอ้มาดูไอ้กระหล่ำดอกครับ นี่คือกระหล่ำดอกครับผม เห็นไหมครับเห็นข้างในไหมครับกระหล่ำดอกมีหัวแล้วครับ นวลมากเลยครับตัวนี้ครับ ต้นนี้ หัวมันนวลมากเลยนะครับเนาะน่าจะสวยน่าจะใหญ่น่าดูนะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเนาะอ๋อยังมีอีกหนึ่งอย่างครับอีกสองอย่างนะครับ นี่ นะครับตัวนี้เราเรียกมันว่า มะละหวานครับผักไซโยเต้ นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวรอมันโตนะครับมีอยู่ประมาณสี่ต้น นะครับรอเดี๋ยว มีคุณครูท่านหนึ่งอยู่พบแพะคุณครูคุณครูบัวเงินบอกว่าส่งมาให้ผมแล้วนะครับเดี๋ยวรอ ถ้าได้แล้วผมจะลงดินเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าดิน อ่าเป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้คุณดอยจะทำ เป็นดินปลูกนะครับเนาะเป็นดินเพาะกล้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปที่คุณดอยจะทำนะครับคลิปต่อจากนี้นะครับต่อจากคลิปนี้เลยนะครับเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคะน้าเคียวครับผมนี่ ใครที่ยังไม่เคยทานคะน้าเคียวครับต้องบอกว่า กรอบมากๆนะครับสดทานสดๆนี่อร่อยมากๆนะครับสุดยอดเลย นะครับต้องหามาทานนะครับเดี๋ยวคุณจะเพาะต้นกล้าไว้นะครับ ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตผักกันแค่นี้แหละครับเนาะเดี๋ยวคุณจะขอตัวไปรดน้ำผักกันก่อนนะครับ โอเคครับ ทิ้งคลิปกันไว้ นะครับ ปลอดสารหวานฉ่ำบายครูดอยไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ